การ์ตูนพี่เด้มาก่อนขึ้นการ์ตูนพี่เด้มาเลยเอาไหนเอากบหรือว่าเอาพระโคพระโคก่อนแล้วกันพระโคพระโคพี่เด้มาเป็นชุดเลย นะ เอาอันแรกก่อนอันนี้สุดท้ายอันนี้คือกบในกะลากระเจิงนะอันแรกก่อนเป็นรูปนี้เป็นพระโคอันนี้ อันแรกหนึ่งนี่อันนี้เขาเป็นการ์ตูน4ช่องฮะการ์ตูน AI พี่เด้นะพี่เด้มีอารมณ์ขันมากพี่เด้ก็พระโคพอพระโคเพียงท่านดังใช่ไหมไอ้พวกล้อเลียนเป็นควายไงควายดักกับควายดานควายชั่วกับควายชาติควายโง่กับควายเง่ามันเป็นแฝดเหมือนกัน พระโคพอพระโคเพียงเดินมาเนี่ยมาแล้วไอ้กบในกะลาทั้งหลายกบส้มซึ่งเขายิงเทออสทะลุกะโหลกกะลาไปนู่นดาวอังคารแล้วมันติดกะโหลกกะลาเอ้ยยิงดาวเทียมขึ้นไปก็ติดฝากะลาก็กะลาหัวพ่อมึงอะนะไอ้โลดเหลือกสักนั่นแหละ นี่วันมงคลนะมาแล้วเนี่ยเพราะฉะนั้นไปพระโคพอพระโคเพียงเดินไปปั๊บต้องเจอไอ้พวกกบดักดานไอ้กบดักดานเอ้ยพอเพียงพอเพียงก็ต้องไถนาอยู่เลยนี่ขี้เกียจพูดแล้วชาวบ้านเขารู้เรื่องไปไหนยังมีอีกเหรอเนี่ยกะโหลกกะลาเขาทะลุขั้วโลกเหนือขั้วโลกดาววัวดาวควายดาวแมวดาวกบไปแล้วเนี่ยยังมีอีกเหรอพอเพียงเนี่ยไถนา นี่ปรากฏพระโคพอพระโคเพียงมาเฮ้ย พอพอพอว่าไงเพียงพอพอพอว่าไงเพียงนู่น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 ได้ยินเสียงอะไรเปล่าไปรูปสอง ใครด่ากูวะวันนี้ รูปสองก่อนรูปสองอันนี้รูปสองได้ยินเสียงอะไรเปล่า <laughs> ได้ยินเสียงอะไรเปล่าพอ เพียงว่าไงน้ำคาน <laughs> น้ำคานลำคาญลายนู่นเสียงไอ้กบส้มในกะลาหัวครอบอยู่นี่นอนแอ่งแมงอยู่ในท้องนาออบแอบออบแอบโอ้ยพอเพียงพอเพียงทำเกษตรกรไถนาห้ามรวยห้ามรวยเนี่ยไอ้พวกดักดานนะสันดานสลิ่มโอ้ยมันวันไม่ทำอะไรต้องยากต้องจนเนี่ยห้ามใช้เงินใช้ทองอันนี้กะลาครอบหัวอยู่เนี่ยเขาจะไปรู้เลยว่าเทออสทะลุกะลาไปแล้วทะลุกะโหลกไปถึงดาวครัวดาวควายพวกนี้ยังรับสัญญาณทางจานข้าวหมาไม่รู้เรื่องเลยก็ติดจานดาวเทียมกันแล้วมันยังรับสัญญาณทางจานข้าวหมาหม้อหุงข้าวเตาโลไมโครเวฟอยู่เลย เปิดมาดูแนวหน้าออนไลน์กันบ้างอย่าไปนั่งจ้องตู้ไมโครเวฟหม้อหุงข้าวเตาโลหรือว่าไปนั่งเคาะจานข้าวหมาอยู่เนี่ยปรากฏพระโคพอพระโคเพียงบอก <laughs> น้ำคานลุยแม่งเลยรูปสุดท้ายกระเจิงกระเจิงกระเจิงพระโคพอพระเกียรพระโคเพียงบอกว่ากูรำคาญมึงเต็มทนแล้วไอ้กบกะโหลกกะลากบส้มทั้งหลายกบดักกบดานกบโง่กบเง่ากบชั่วกบชาตินะกบอับกบปรีเนี่ยพวกเนี้ยไปรำคาญ <laughs> จบ อันนี้นิทาน4ช่องจบของพี่เด้